สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษครับประจำวันพฤหัสที่ 16 ธันวาคมนะครับ ก็วันนี้หวยรัฐบาลออกเนาะใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ ก็ บางครั้งถ้าหวยรัฐบาลออกอะไรเผื่อเอามาเล่น3ฮานอยได้นะบอกเป็นแนวทางนะครับบอกไว้นะครับ โอเคครับเมื่อวานมาแต่ศูนย์เจาะไม่มานะครับ เมื่อวานมาแต่ศูนย์เจาะไม่มา ศูนย์เดินดีมากครับศูนย์เดินดีมากแล้ววันนี้มันชนที่กันที่ศูนย์ด้วย จะหลบไหมไม่หลบครับ <laughs> โอเคครับวันนี้เดินสุด0550ครับศูนย์ น่าจะมาคู่กันนะผมว่านะครับ จากการมโนของตัวเองเนาะ00ครับ10ครับ ก็ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับฝากไว้ครับฝากไว้30ครับ50ครับ80และก็90ครับผม มัด5ไปครับ มัด5ถ้าท่านไม่ชอบ0ถ้าท่านเล่น5ก็เล่น51 53 58 59อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับถ้ากรณีไม่ชอบ0นะผมว่า0550น่าจะมาอย่างน้อยตัวหรือ2ตัวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับจะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านเนาะก็ตามแล้วขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันที่ฮานอยปกติและฮานอย วีไอพี ตามลำดับครับรวยๆครับสวัสดีครับผม